เจอกันคุณพ่อคุณแม่นะคะ วันที่ 2 ธันวาคมนะคะ มื้อนี้วันที่ 2 เด้อนะคะ สิปล่อยคลิปตัวเลขแนวทางให้ทุกคนได้เบิ่ง มื้อนี้มีมาฝากอยู่ 4 สำนักนะคะ อ่ะ จะเป็นสำนักไหนบ้างมาดูกัน แต่ว่าคลิปนี้เป็นของน้องเมญ่า เป็นเลขดับค่ะทุกคนคะ เลขดับสูตรนี้ของน้องดับดีมาก แล้วก็ทุกคนก็คอมเมนต์ขอกันหลายแฮงเนาะว่าเอาจะบาติดตามแนวทางเลขดับตัวตรงบนล่างของน้องเมญ่าให้หน่อยนะคะ อันนี้คือทุกคนน่ะขอกันหลายแล้วก็เพราะว่ามันก็ดับอยู่แล้วก็ประหยัดต้นทุนได้ดี แล้วก็เป็นดับทั้งบนทั้งล่างตัวตรงเนาะ ถ้าเป็นตัวตรงบน บนก็สิเป็น 5 ตัว ล่างก็ 5 ตัว ถ้าเฮาเอาไปดับบนล่างมันก็สิประหยัดต้นทุนไปหลายเติบอยู่เนาะ แต่ว่าถ้าตรงกับเลขที่ตัวเองฝัน เลขรถ เลขบ้าน อยากซื้อก็ซื้อได้ค่ะ บ่ว่านะคะ เพราะว่าอันนี้ของน้องมันก็ดับตามสูตรของน้องเนาะ คุณพ่อคุณแม่เนาะ หรือว่าใครอยากได้สำนักไหนก็คอมเมนต์ไว้ค่ะ เดี๋ยวฉบามาลงให้ เอา เดี๋ยวฉบาตัวอย่างให้เบิ่งเนาะ สำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะคะ เพิ่งมาเบิ่งมารับชมฉบายังบ่มั่นใจว่านะคะ แม่นแท้บ่ ก็เบิ่งไปก่อนก็ได้เด้อทุกคนเด้อ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ ตั้งในปี 68 นะคะ ที่ติ๊กถูกนี่คือดับผ่านทุกงวดเด้อทุกคนเด้อ ตะกี้ฉบาเขียนให้แบบนี้เนาะ ฉบาเขียนให้แบบนี้เพราะว่า ตอนแรกอะเขียนบัดนี้ คุณพ่อคุณแม่ก็ว่ามันบ่ชัด ตาบ่ดีว่าซั่น ฉบาใส่เมจิกเขียนแนว แล้วก็มาตีกรอบเขียนให้นะคะ ใส่เมจิกบัดนี้นะคะ บัดนี้หลังจากหั้นมาฉบาก็เลยมาเขียนแบบนี้ให้นะคะ เพราะว่ามันจะได้ดูง่ายขึ้นนะคะ เป็นงวดเป็นงวดลงมาเนาะ อันนี้เป็นสถิติย้อนหลังนะคะ ดับอยู่ดับจริง เอาอยู่ทุกงวด รอบที่ผ่านมากะออก 1 ธันวาออกบน 252 ล่างออก 22 เนาะทุกคนเนาะ ไม่มีเด้อ ดับอยู่ค่ะ นะคะ ถือว่าประหยัดต้นทุนได้หลายนะคะ อ่านให้ดี อ่านให้ชัดเจนคือเป็นดับตัวตรงนะคะ โตกลับเดมาได้บ่ฉบา ถ้าเป็น 73 มาได้ ถ้าเป็น 21 มาได้ ถ้าเป็น 49 มาได้ ถ้าเป็น 50 มาได้ ถ้าเป็น 38 มาได้ แต่ 37 เนี่ย 12 94 05 83 นี่มาบ่ได้ค่ะ เพราะว่ามันเป็นดับตัวตรงนะคะ อ่ะ ตามนี้ล่ะเนาะ เอามาเบิ่งบัดนี้ งวดวันที่ 16 ธันวาเนาะ สิถืกใจคุณพ่อคุณแม่ FC บ่ เดี๋ยวสักครู่นะคะ เดี๋ยว เอา ผู้ใดอยากเข้ากลุ่มก็ตามไอดีไลน์ที่ขึ้นให้หน้าจอเด้อ เดี๋ยวฉบาเปิดไลน์น้องก่อนแป๊บหนึ่งค่ะ น้องส่งมาให้แล้วน้องส่งมาให้ก่อนหมู่เลยแล้วก็จะมีของพ่อกล้วยนะคะของพ่อกล้วยที่ส่งมาเลขดับล่าง แล้วก็จะเป็นของคุณพ่อกุมภาวา นะคะเดี๋ยวรอเบิ่งนะคะได้เห็นกันแน่นอนนะคะ มื้อนี้อัปเดตกันแน่นอนนะคะทุกสำนักค่ะล่ะ เบิ่งได้ในช่องภูผาแล้วก็ ช่องภูผาแล้วก็ ชบาพารวยนะคะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้ออ่ะ โอเค เปิดแล้วเด้อเปิดไหมโชว์ไลน์กับพอดี <laughs> อ่ะ16 ธันวาเนาะบัดเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะ บ่สัญจรแล้วเนาะบัดเนาะ ใช่บ่าว่าแล้วสัญจรรอบนี้นี่สิบ่เบิ่นบ่คันเบิ่นก็สิมี22แล้วก็11แล้วก็77ว่าซั่นบ้ามาอีหลีนะคะ22กาเมจิกบ่ออก พร้อมหรือยังคะทุกคนพร้อมแล้วก็เตรียมเด้อคุณพ่อคุณแม่เด้อแคปหน้าจอบ่เป็นก็ฟังเอา นะคะดับตัวที่หนึ่งก็คือดับ50ค่ะ50นะคะ49 38 67 22ค่ะ นะคะ50 49 38 67 22ค่ะอ่ะหาคู่หาหางนี่ยาสื่อกระซัง ไม่ออก นะคะหรือว่าถือใจคุณพ่อคุณแม่อยากซื้อก็ซื้อได้เด้อบ่ว่ากันว่าจะเป็นตรงเลขรถเลขบ้านเลขความฝันนั่นล่ะเลขสูตรคำนวณเจ้าของมั่นใจว่าจะถูกซื้อได้เลยนะคะบ่ต้องมาคอมเมนต์ว่าเสียโอกาสบ่ต้องลงนะคะอย่าคอมเมนต์นะคะเพราะว่าหยังนะคะฉบับบ่ได้หามว่าบ่ให้ซื้อเด้ นะคะเงินอยู่ในกระเป๋าเราตัดสินใจเองนะคะแล้วแต่เฮาเด้อคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอค่ะแคปหน้าจอเด้อฉบับเดี๋ยวฉบับสิปิดไว้ โชว์โดนบ่ได้แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้านะคะทุกคนเจอกันเลยแคปไปค่ะนี่50 49 38 67 22เนาะอ่ะโคตรสิแคปแล้วล่ะเดี๋ยวคลิปหน้านะฉบับจะเอาของ เดี๋ยวฉบับจะเอาให้เบิ่ง อ่ะก็จะมีของพ่อกล้วยเนาะเดี๋ยวฉบับสิคัดออกมา มีของพ่อกล้วยเนี่ยดับล่างมาแล้ว แล้วก็ ที่ใดมา เดี๋ยวอยู่ใส่เนาะป่ะเนาะอยู่ลึกแล้วก็จะเป็นของคุณพ่อกุมภาวา คุณพ่อคน ให้ฉบามา3 งวดแล้วนะคะงวดนี้งวดที่4นะคะปันนี้เขาของพ่อเพิ่นอีหลีได้ทุกคนเพราะว่า ชบาเบิ่งมาแล้วมันเข้าของพ่อเพิ่นบัดนี้ชบาก็เลยว่าเอ้าถ้าเข้าชบาก็เลยว่าสิลงตอนแรกพ่อว่าสิลงอยู่บ่ชบามันเป็นหวยสัญจรถ้า FC เพิ่นว่า ย้าน FC ว่าสัญจรมันสิมาอยู่บ่จังซี่นะชบาก็เลยว่า ลงโลดนะคะพ่อก็เลยว่าลงก็ลงนะคะชบาก็ได้ลงให้ แล้วก็พ่อก็บอกชัดเจนพร้อมว่าถ้าเกิดว่า ในเลขชุดเด่นนี่บ่มา เลขชุดเด่น9 91 92 71 62 72 82นี่บ่มาเด้อนะคะมันจะมา เลขเบิ้ลเพิ่นบอกเลยว่ามันสิมาเลขเบิ้ลก็คือ22 11นะคะถ้าเลขเบิ้ลบ่มาแล้วก็ใน6หางนี้บ่มามันจะเป็นเลขวิ่งมาด้วยกันคือ21แต่พอว่าให้ระวังเลขเบิ้ลให้ดีสัญจรมาอีดี22นะคะเดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าค่ะทุกคนคะคลิปนี้ก็เอาแชร์ออกไปเบิ่งนะคะแชร์ออกไว้ดูนะคะเป็นแนวทางฝากตอนกันไปเด้อคุณพ่อคุณแม่เด้อ นะคะชอบก็จัดเนาะขัดเท่ากับพานเท่านั้นละแนวทางทุกอย่างมีเข้ามีหลุดแล้วก็ สำหรับ สายด่วนโคราชเดี๋ยวชบาก็ต้องรอเนาะมีสายด่วนโคราชมีของน้องฟ้างาม สายด่วนโคราชนะเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะสายด่วนโคราชเนาะทุกคนเห็นว่าเข้าทั้งบนทั้งล่างเด้ สายด่วนโคราชเดี๋ยวชบาให้ดูแต่ว่าก็โชว์ไปแล้วล่ะ นะคะ สายด่วนโคราชอันนี้ก็ของวสินล่างอย่างเดียวก็มา52เห็นปะ ก็มามา22นะคะ สายด่วนโคราชเดี๋ยวต้องรอนะคะเพราะว่าเป็นสายมาจากทางคุณพ่อวิไลให้โชคเนาะเนี่ย22แล้วก็25มันเป็นบนล่างนะคะ มาหา2แล้วก็22นะคะเดี๋ยวต้องรอเด้อทุกคนเด้อคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะทุกคนโชคดีสวัสดีค่ะ